เฮ้
เดี๋ยว
ย
แอนแอนมานี่
ฮะ
เอาตัวเดียว นั่งน้ำกัน
เอาตัวนี้ก็ยัง
ไปนั่งเหรอเมีย
มานั่งอีก
เอาตัวเดียวนั่งน้ำกันแบบ
กูเป็นหัวหน้า
ตัวเดียวตัวเดียวสินั่งแบบไหนเนี่ยสิ
นั่งตักกัน
ฮะ
ประหยัด โอ้ย กูสิบอกวิธีนั่งนั่งจังสี่นี่นี่นี่
นั่งกันเลย
นี่นั่ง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 จังสี่
โอ้ย
นั่งเป็นบ่นั่งเป็นบ่เนี่ยนั่งจะเสียบนั่งจะเสียบนั่งจะเสียบ
เบิดเลยบาทนี่
นั่งจะเสียบเข้าใจบ่
มามาสอบมานั่งมานั่ง
เขากระเจียวบ่นั่งแต่ขี้เดียด้
โอ ยกะเฮ็ดบาปโพ ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันไม่ยซีนั่งมันสกปรกเอามือปัดออกก่อนแน่ซอ
ไอ้ซ้อมือปัดออก
ปัดออกก่อนแน่
คอยนั่งอีหลีเตะ
ไม่ต้องขอเสียงคนสิเต้ยได้แล้ว เห็นบ่
เอายานโต นั่งข้างๆแล้ว
เดี๋ยวเมียสิกี้หาหลุมให้
ไม่หยัง
มันแม่นคือนี่นี่ที่นี่แม่จากบ้านดอนกอยเขาไปหาโกสุมมันมีหลุมหนึ่งอยู่แม่ มึงเห็นหลุมหนึ่ง
โอ้ยหลุมทางเข้าบ้าน
เออหลุม
หลุมทางเข้าบ้าน
หลุมก้อนทางโค้งแม่มึงเห็นหลุม
เอาสมมติรถรถตกหลุมรถตกหลุม
มันมาจากไซหลอนมาจากบอระบือนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะ มันเป็นหลุมยังไง
มันเป็นหลุมจังสิ
โอ้ย
ไปไป
มา
พูดได้สิอยู่นี่
เอาขอบคุณแอนบอยก็แล้วกันค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องเพราะหอมปากหอมคอ
แบบนี้ก็ได้จริง
ได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
อุ้ย